สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนีอีกแล้วนะคะอ่าสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยวันชาติใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้เรียนกับคุณครูนุชแล้วก็คุณครูซาไปแล้วอ่าวันนี้ครูนีจะมาสอนในเรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คุณครูนีมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง
อ่าจบไปแล้วกับเพลงเศรษฐกิจพอเพียง เรามาทำความรู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะเด็กๆอ่าในเพลงกล่าวถึงอะไรคะอ่าในเพลงกล่าวถึงพ่อหลวงของเราใช่ไหมคะอ่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยได้แก่ อะไรคะ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ความพอประมาณหมายถึง ไม่มากหรือน้อยเกินไป และไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะคะเด็กๆ ตัวอย่างเช่น ของเล่นเดิมที่ยังใช้ได้ ไม่ควรซื้อใหม่ ควรใช้สิ่งของด้วยความพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะเด็กๆ อ่ะ ประกอบอาชีพสุจริต ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น และพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ต่อไปนะคะ ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลคืออะไรคะ อ่า คือการไตร่ตรอง คือการตัดสินใจอย่างมีเหตุและผล และตัดสินใจด้วยความรอบคอบ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเด็กๆมีเงินอยู่สิบบาท เด็กๆซื้อขนมห้าบาท อีกห้าบาท เด็กๆก็เก็บไว้หยอดกระปุกออมสินนะคะ สุดท้ายมีภูมิคุ้มกันในการวางแผนการใช้เงิน และใช้เงินเมื่อยามจำเป็นเท่านั้นนะคะ เช่น การเก็บเงินไว้ซื้อยารักษาโรค เก็บเงินไว้เรียนหนังสือ เก็บเงินไว้ซื้อสิ่งของอาหารของใช้ อ่า การทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะเด็กๆ ถ้ารอบๆบริเวณบ้านของเด็กๆมีพื้นที่เหลือสามารถปลูกผักสวนครัวได้นะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน สามารถนำมาประกอบอาหารที่จะทานกินเองได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงยังรวมไปถึงการที่เด็กๆพึ่งพาตนเองได้ พัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง การพึ่งพาตนเองได้ มีอะไรบ้างคะ อ่ะ คือการแต่งตัวด้วยตนเอง ทานอาหารด้วยตนเอง ทานอาหารหมดจาน อ่า ต่อไปการพัฒนาตนเอง ก็คือตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ พยายามทำการบ้านด้วยตนเองนะคะ อ่า ต่อไปการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง คือการที่เด็กๆออมเงินวันละนิดจากค่าขนมที่เหลือในแต่ละวันนะคะ อ่า วันนี้ครูนีมีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ อย่าลืมทำแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนจะจากกันในวันนี้ครูนีมีเพลงเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิต มาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เชิญไปฟังกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
ฉันคือรถไฟรูปทรง ปูนปูนปูน ฉันคือรถไฟรูปทรง นายวงกลม นายวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา คุณหมุนได้บนสนามหญ้า และคุณหมุนได้รอบตัวเอง นายวงกลม นายวงกลม คุณหมุนหมุนไปหมุนมา คุณหมุนได้บนสนามหญ้า และคุณหมุนได้รอบตัวเอง นายสี่เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่าดูแลสี่ด้านให้ดีและมุมทั้งสี่ด้วยล่ะนายสี่เหลี่ยมจัตุรัส อรุณสวัสดิ์สบายดีหรือเปล่าดูแลสี่ด้านให้ดีและมุมทั้งสี่ด้วยล่ะ นายสามเหลี่ยมนายสามเหลี่ยมหน้าตาเหมือนพีระมิดคุณจะไม่ไปกับเราหรือไง ดูอย่างนายจัตุรัสสินายสามเหลี่ยมนายสามเหลี่ยมหน้าตาเหมือนพีระมิดคุณจะไม่ไปกับเราหรือไง ดูอย่างนายจัตุรัสสิ นายดวงดาวนายดวงดาวเมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกินนายดวงดาวนายดวงดาวเมื่อมองท้องฟ้าหรือไร คืนนี้เพื่อนคุณมากมายแต่ว่ามันแสนไกลเหลือเกิน นายสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเรามาสนุกกันไหม รถของฉันสะดวกสบายและมีรูปร่างเหมือนคุณนายสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเรามาสนุกกันไหม รถของฉันสะดวกสบายและมีรูปร่างเหมือนคุณ นายวงรีนายวงรีสวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมากมายเชิญคุณไปด้วยกันสินายวงรีนายวงรีสวัสดีคุณเป็นอย่างไร บนรถมีเพื่อนมากมายเชิญคุณไปด้วยกันสิ บายบายเด็กๆ